ตึบตึบโต๊ะตึบโต๊ะตึบตึบโต๊ะสวัสดีครับพวกผมมาจาก MS.Studio วันนี้ก็จะมาต่อเกมเดิม Surgeon Simulator มาเป็นหมอผ่าตัดกัน ผมได้ไปล่วงรู้ความจริงบางอย่างมาเมื่อวานที่ผมได้พยายามจะแกะแผ่นดิสออกเนี่ยแผ่นดิสเนี่ย ว่ามันดึงไม่ออกหรอกมันต้องนี่ผมก็มีและเป็นไงล่ะ แค่เนี้ยออกแล้วแค่เนี้ย แต่กูดึงตั้งนานปวดเทศเลย ขณะนี้เป็นเวลา 8:22 นะครับ 22 22ใช่ปะวะเอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ อ้าวนี่โชว์อะไรดูเดี๋ยวเราขยับก่อนขยับมานิดนึง นี่เราจะมาโชว์การเขียนหนังสือลายมือหมอนะ ปากกา ที่ไหนเขาสอนว่าจับปากกาอย่างนี้วะ เดี๋ยวเด้อขยับก่อน อุ๊ยยังแจมอ่ะโอ้ยจับอย่างนี้ยังแจมอ่ะ เอาเป็นว่าเขียนชื่อผมดีกว่า ติด ติดวะเอาไม่ติดปากกาหมึกหมด ปากกาหมดเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าหน่อย ใส่แท่งนี้หมึกจะหมดจริงนะ เอาเป็นว่าอย่ารอช้า ไป เปลี่ยนไตกันดีกว่า จะมาเปลี่ยนไตนะครับอันนี้ต้องทักทายคนไข้นะครับเฮ้ย เฮ้ย ฮะอะไรนะ โอ้ คนไข้เขาบอกว่าคันหูครับเดี๋ยวผมช่วยเกา ไงบ้างดียังดียัง ดียัง สบายใจแล้วอีขี้หูติดนิ้ว อีขี้หูติดนิ้ว อี <laughs> อย่าเล่นมากผ่าตัดกันดีกว่า นี่มีของใหม่นะครับนี่ มันคืออะไร ปึ๊บมันคือเลเซอร์นะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก มันเอาไว้ผ่าตัดตา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันมั่วเอา โยนทิ้งไป ถ้าเราไม่ปิดมันก็จะเหวี่ยงงั้นละเหวี่ยงเรื่อยๆแล้วต้อง แกรก ใช้ได้คนไข้ต้องเอาผ้าปิดนะครับจะได้ไม่เห็นภาพน่ากลัว ก่อนอื่นเลย เคลียร์โต๊ะก่อน น่าจะใช้อันนี้แหละสว่านไม่น่าใช้อันนี้แหละโอ้โหดิ้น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  แหม จิ้ม จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มจิ้มดีว่าขาดอย่าง เอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว อุ้ย ตายแล้ว คนไข้เลือดลดต่อวิแล้ว ก็ดึงเลยดึงมันออกมาอ้าวไม่ออก เอ้ยออกแล้วเว้ย อ่าฮ่า เห็นไส้มึงไหม ไส้มึงเนี่ยไส้มึง มันยังไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวต้องผ่าขั้วก่อนนะ ติดนิ้ว เอ้ยรู้แล้ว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 เย็ด อ้าวชิบหายละจะจับไงน่ะ วางดีๆ เรียบร้อยแล้วก็ นาฬิกาหลุด กระชากออกมา เฮ้ย ดึงกระชากกระชาก เฮ้ย เอ้ยกระชาก เฮ้ย นี่เจอไตแล้วตัดไงตัดไง ตัดไงดี เดี๋ยว มีดดีกว่าเอามีช้อนไปทำไมวะเพื่อหมอหิวเหรอ เอ้ยติด หลุดดีวะ เฮ้ยหลุดแล้วอู้จิ้มไม่เฉยหลุดเลยไม่ให้กูผ่าตั้งนาน โอ้ยกูมองไม่เห็นเว้ย เอ้ยหลุดแล้ว เย้เสร็จแล้วเราได้ เอาไตออกมา โอเค เนี่ยอันเนี้ยของคนไข้นะครับที่หมอจะบอกว่ามันเสียต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ย เม็ดถั่วแดงเอ้ยถั่วดำ นะครับถั่วแดงดีกว่า เอ้ยอ้าวไม่ออกเหรอวะอ้าวเมื่อกี้มันหลุดแล้วอะ โอ้ยเมื่อกี้มันหลุดแล้วอะ แล้วมันเนี่ยมันหลุดแล้ว คนไข้นี่ก็ดื้อจัง นะ เนี่ยไอเนี่ยมัน ติดอะไรวะ ต้องให้หมอใช้แรงงัดเนี่ยงัดขึ้นมาฮะ แต่บอกนะว่า นี่ไง ไม่น่าจะทำบาดแผลให้คนไข้ได้นะ นี่ เขี่ยไตขึ้นมา เขี่ยมันออกมาไม่ใช่เขี่ยมันเข้าไปเขี่ยมันออกมา เอ้ยได้แล้ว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 อ๋อ ช้อนมีประโยชน์นะครับ แต่ดูถูกช้อนช้อนมีประโยชน์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควงควงควงเป็นไงล่ะเอาจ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 ุ๊บอุ๊บอุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวคนไข้ตายเฮ้ยเลื่อนรถเรื่อยๆนี่ว่ะชีพหายแล้วกูยังเล่นอยู่เลยเนี่ย เนี่ยมันดึงอะไรมันไม่ดึงเฮ้ยได้แล้ว throw away ของเสียต้องทิ้งไป เรามาดูของใหม่กันดีกว่า เงียบ คือคนไข้ของหมอน่ะมีความสามารถพิเศษนะครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อเลยไปปุ๊บ ไม่เข้าที่เองเอ้า อ๋อใส่ต้องทำให้เข้าที่ ปกติมัน ได้เลยนี่หว่า ว้าแย่จังได้แรงซีคราวที่แล้วได้แรงดี แรงดีน่าจะดีกว่าดิมันดีมันไม่ซีโอเค <laughs> สำหรับวันนี้ผ่าตัดไตก็เป็นไปด้วยดีนะครับเพราะว่าหมอไป เรียนมานิดนึง <laughs> เขาน่าจะเป็นเคสต่อเคสอะไรต่อไป ก็ สำหรับวันนี้ พูดจบไม่สวยเลยเอามาใหม่ สำหรับคราวหน้าจะเป็นเคสอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ